สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์หนูตุ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่อมตะรถบรรทุกเหมือนเคยนะคะ วันนี้นะคะมี สิบสอง ล้อนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถจดประกอบกระบะต่อใหม่นะคะ สวยๆ เก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูตุ่มพาไปดูรอบๆตัวรถค่ะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะของเรานะคะ จะเป็นกระบะต่อใหม่นะคะ ยาวพิเศษนะคะถึงเจ็ดเมตรยี่ค่ะ ก็สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ไว้วิ่งล่องนะคะ ก็แนะนำเป็นเจ้า สิบสอง ล้อตัวนี้เลยค่ะอ่าต่อใหม่พิเศษแบบนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับทางด้านช่วงล่างของเรานะคะ ช่วงล่างของเราตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบโช้คถุงลมนะคะ ส่วนทางด้านตัวยางนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ดอกเต็มๆแน่นๆนะคะ เป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ ขอบ ยี่สิบสองจุดห้า ค่ะ สำหรับภายในหัวเก๋งตัวนี้นะคะ ก็สะอาดพร้อมใช้งานช่องอุปกรณ์ครบนะคะ ไฟติดนะคะ ปกตินะคะ ตัวนี้อ่าไฟติดปกตินะคะ แอร์เย็นนะคะ ส่วนทางด้านเกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเครื่อง หก เอส ดี หนึ่ง ค่ะ รถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ แอร์เย็นค่ะ ก็สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหา สิบสอง ล้อล่องนะคะ ช่วงยาวพิเศษนะคะ ก็แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่อมตะรถบรรทุกนครปฐมของเรานะคะ รถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวหนูตุ่มนะคะ จะฝากช่องทางการติดต่อได้ไว้ที่ด้านล่างให้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ อมตะรถบรรทุกนครปฐมค่ะ สวัสดีค่ะ